โอ้โหโอ้โหทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยได้ไหมทุกคนโอ้ยแล้วนี่มันเป็นปลาปลากระเป้าโอ้โอ้โอ้ยทุกคนโอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยครับโอ้ยเมื่อกี้ผมเป็นปลาปลากระเป้าโอ้ยไอหมูมองไงวะฮะมีปัญหาหรือเปล่าไอหมูฮะฮะมีอะไรอ๋อมันไม่มีอะไรนะครับทุกคนมันพูดไม่ได้เนาะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ะกันเช่นเคยทุกคนเหมือนมันมีปัญหากับผมมันมองหน้าผมอีกแล้วทุกคนช่างมันเถอะครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ะกันเช่นเคยนะครับในวันนี้ครับทุกคนผมก็จะมาช่วยเพื่อนๆกับผมนะครับด้วยการแปลงร่างเป็นไททัน camera man นะครับทุกคนเป็นร่างอัปเกรดด้วยนะครับทุกคนนี้มีแบบค้อนแล้วก็มีโอ้โหเลเซอร์ที่แขนด้วยนะครับทุกคนอ่าก็มันจะตัวใหญ่มากทุกคนมันจะตัวใหญ่อารมณ์แบบนี้ตัวใหญ่มากครับทุกคนนะอ่ามุมกล้องนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับอาจจะไปดูอีกทีในมุมมองของแฟนผมได้นะครับทุกคนก็คำถามยามคลิปนี้ทุกคนนะผมมีคำถามด้วยนะครับคำถามก็คือปลาหมึกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับทุกคนทุกคนดูจากหน้าเจ้าตัวนี้ทุกคนผมให้เดาว่ามันเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับแบบอารมณ์แบบใจเกเรมากๆครับทุกคนอ่าก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้ทุกคนผมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับทุกคนนะอ่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม let's go let's go
โอ๊ยเพื่อนทำไมเรามาอยู่กลางน้ำเนี่ยอืม
อืม เฮ้ยก็ตรงนี้อะมันสวยอะต้องเรามาพบตรงนี้แล้วคือแบบไม่โคตรแจ่มเลยเว้ยคือแบบมาทางแพ
เฮ้ยทำไมมาอยู่กลางน้ำกับวะทุกคน
โอ้
อ้าวไอ้กล้องมาจากไหนวะเนี่ย
ริมน้ำดีกว่าเว้ย
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
เนี่ยกว่าเราจะว่ายมาถึงไอ้กล้องไปไหนเอ้าไอ้กล้อง
เฮ้ยกล้องมาแล้วเหรอเพื่อน
ผมมาแล้วเพื่อนผมไปหาผมไปหาแบบว่าสบงเสบียงมาผมไม่
ไอ้กล้องมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมจะวางป้ายตรงนี้
ได้อะไรกลับมาเลยอะเพื่อน
อ้าวเสีย
แล้วกัน
เอา
เวลาจังเลยเพื่อนไม่เห็นมี
ทุกคนนี่ระวังป้าย
ตรงนู้นมันมี
เลย
ระวังป้าย
มันมีแต่ตัวอะไรมันมีแต่ควายเพื่อนตรงนู้นอะดูดิ
นี่นี่ระวังป้าย
เฮ้ย
เออเหมือนนายเลยป่ะเพื่อนตัวนั้นอะ
แล้วทุกคนหวังว่ามันจะสังเกตเห็นนะครับ
เฮ้ยเพื่อนลูกมันตรงข้ามตรงข้ามมัน
เพื่อน
<laughs>
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยลองเข้าไปดูใกล้ๆไหมเออลองลองเข้าไปดูใกล้ๆไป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 ทุกคน
เพื่อนเห็นป้ายไหม ไปไปด้วย
มามาซ้อมซ้อมพี่มาสาวน้อย
ไปด้วยครับผม
โอ้โห
ทุก
โกโก
เห็น
คนมัน
โกครับ
สาวสำคัญกว่าผมนะ
ซ้อนแฟนผมอยู่ทำให้เรือแตก
โอ้ยเอ้
โอ้ย
ย เรือพังเรือพังเออเออ
<laughs> โดเรือแตกไปดิเรือแตก
เออเออ
จมน้ำแล้วนะ
ไปดิเดี๋ยวผมจะโยน
ต้องต้องขึ้นเรือด้วย
เออ
อาวุธของผมไว้ตรงนี้
ต้องขึ้นเรือด้วยเออไปไปไป
โอเคโอเคทิ้งกล้อง
นี่อาวุธของผม
ปล่อยกล้องว่ายน้ำไปเลย
ดีกว่าทิ้งกล้องดีกว่าใช่ใช่ใช่
โยนไว้ตรงนี้แล้วกันอาวุธฮะ
โอ้ ย
เอานี่คือจุดจบของคนดีนะเพื่อนเออ
อืมอืมไม่ครับ
ไป
ไอตองตัว
คนที่หักหลัง
นี่มัน
หนักอะเรือเรือเรือล่มอะไอตองตัวหนักอะ
เพื่อนอ่ะ เฮ้ย
ออกไม
เดี๋ยว่นะตรงนี้มี slingshot ด้วยอ่ะ
ปลาหมึก ปลาหมึกเป็นผู้หญิงเออเป็นผู้ชายหรือผู้
อืม
เออ
หญิง
ปลาหมึกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนายว่ามันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผมดู ถ้าผมดูจากหน้าผมว่าน่าน่าจะผู้ชายนะเพื่อน
เราโอ้โอ้ต้องว่าผู้ชายเหมือนกันขนาดนั้นแหละ
เอ้ยหรือว่าปลาหมึกมันมีสองเพศวะเพื่อน
<laughs> มันเป็น
ไม่รู
สองเพศในตัวเดียว้ไงเออ
ลองถามถามเด็กๆอะเด็กๆคิดว่าไงครับ
ทุกคนมันจะมืดอีกแล้วอ่ะผมต้องปรับไปตอนสว่างก่อนแล้วกัน
อ่าเด็กๆคิดว่าไงช่วยตอบกันด้วยนะครับ
ทุกคนคิดว่าไงครับ
อ่าทุก
เอ้ยแต่ว่า
ไอไอหวาผมว่าไม่ได้สาระอย่าง
คนคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
แต่ว่ากล้องตรงหน้าเนี่ยผมเจอนี่ด้วยนะแบบหนังหนัง
ตรงนี้เลย
อะไร
ติ๊กอะหนังกระติ๊กกับลูกหินอะเนี่ย
นี่เอาโอ้ย
มันมันสามารถแบบยิง
เออ
เอ้ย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 อย่างง้างอย่างง้าง
ง้างแล้วก็ยิงกล้องได้ด้วยเนี่ย
โอ้ยอย่ายิง
น่ากลัวเนี่ยอย่างง้างอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยลองเอาไปเล่นไหมเพื่อนลองเอาไปเล่นปะนี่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 อ่านี่
เอาเอามาดิ
เนี่ย
หนังกระติ๊กกับลูกหินอะ
โอ้โอ้นี่ป้ายนี้ทุบทิ้งไปเลยเพื่อนเราต้องไปจากที่นี่กันดีกว่าต้องว่า
มัน ไปไปตอนนี้ก็บนเรือเราไม่ค่อยมีเอ่ออย่างเงี้ยอาหารนะมีไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวผมจะให้อ่าเครื่องมือนี้แล้วกันทุกคนมันเป็นเครื่องมือที่แบบว่าทำให้เดินเร็วขึ้นครับทุกคนนะ
ใช่เลย
ไม่มี
ไม่มี
อ่าเดี๋ยว
อุ้ย
อาหารแล้วก
ผมจะ
นู่นนู่นบน็เขามีวัวมีควายเต็มเลย
โยนเอาไว้ เออที่คนผมมีทริคใหม่ก็คือเราจะเอาของใส่กล่อง
พวกนายกินเนื้อควายได้ไหมผมฆ่ามาทำเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่
ทุกคน
ไม่เอาครับเดี๋ยว
เป็นไรดีกว่าครับ
นี่เราเอาของใส่กล่องปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็จะหยิบกล่อง
ผมกลายเป็นควายครับไม่เอาไม่เอา ให้นายเป็นควายคนเดียวเลยกล้อง
ได้เพื่อน
อ่า
ไม่กินก็
ให้นาย
แล้วเราก็
เป็นหมู
เป็นควายคนเดียวเลย
จะเอาไปวางอย่าง
เดี๋ยวพวกนายขุดไม้นะแล้วก็จะได้สร้างแบบว่าขยายพื้นที่ของเรานะ
นี้ อ่าฮะ
ได
ถูเค
นี ได้ครับผม
ผมจะมาโยนเพชรด้วยทุกคนนี่
เฮ้ย
ตี
แต่ว่าเป็นเพชรแบบ
โอ้แต่ตีโคตรนานอะขวานก็ไม่มีโอ้
เพชรแบบนักเก็ตอะทุกคนคือต้องเอามารวมกันนะ
โอ้ใช่ โอ้ยเจ็บมือเนี่ยโอ
นักเก็ตนักเก็ต้นักเก็ต
เดี๋ยว
เริ่มต้น
ที่มันไม่ใช่
เป่าให้อ่ะ
มาโคตรลำบากอะ
ไก่นะครับ
เอ้ยนี่คืออะไรเพื่อน diamond
ตรงนี้มี เฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะไอ้ฟอส
เฮ้ยนี่มันเป็นเพชร
อะไรอะ มันเป็นเศษเพชรอ่ะเอ้ย
เศษเพชรอะใช่
เต็ม
เก็บ
ใช่
เลย
เก็บเก็บเก็บทุกคนเศษเพชรเศษเพชร
แล้วในกล่อง
เฮ้ยในกล่องมีอะไรปะวะ
มันมันมีในกล่องด้วย
เฮ้ยในกล่องคืออะไรพวกมึงดูดิ
เฮ้ยใครทำไว้อ่ะขอดูหน่อยดิ
มันคือ
นี่มันคือ Player Launcher
player อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
Player Launcher มันคืออะไรอ่ะกล้องนายลองเล่นดูสิ
เฮ้อ
โอ้
ลองลองเล่นดูหน่อย
เราเรา ทดลองกับกล้องนี้
โอ้ย
คืออะไรวะ
อุ้ยเอ้ยไอ้กล้องเฮ้ยมัน
โอ้ย
warp ได้เหรอ
เฮ้ยโคตรเจ๋งอะเพื่อนดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
พุ่งได้เหรอ
อ่
ใช่ฟอร์ดไม่
โคตรยอดเลยว่ะ
าช่วยในการเดินทาง
ได้อยู่คนเดียวเหรอ
ไม่มีอ๋ออ๋ออยู่ในนี่โอเคโทษทีผม
ไง เดี๋ยวผมจะให้นี่กันทุกคนนี่มันจะเป็นแบบ
เออเอง
โอ้ยเก็บเศษเพชรก่อน
เอาไว้ยก
อ่ะเดี๋ยว
เก็บเศษเพชรก่อน
เอาไว้ยกเพื่อนได้ผมสาธิตดูนะครับทุกคน
ขอลองเล่นหน่อย วู
เฮ้ยเฮ้ย
้ ถึงถึงโอ
โอ้
โอ้ยยก
โอ้
้
ไม่ทันยกไม่ทัน
โอ้โอ้ยน่าจะเจ็บนะเนี่ย
โอ
นี้
เฮ้ยไม่เจ็บไม่
่
เฮ้ย
เจ็บตกมาก็ไม่เจ็บด้วยข้อร้อยอะ
เดี๋ยวเราจะเสกใหม่
โอ้ โคตรสูงอ่ะทุกคน
เอ้ยเฮ้ยเพื่อน
ปึ๊บ
เอางี้เอางี้
นี่มันคืออะไรกัน
กล่องหายกล่อง
ขึ้น
แน่เนี่ย
หาย
ขึ้นมาขึ้นไปข้างบนกันไหมบนนู้นไป
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ปึ๊บ
เง
ไปไปไป
ไป
เฮ้ยก
า
ล่องอีกแล้วทุกคน
เออ
อ่า
ต่อแล้ว
เฮ้ย
ทุกคน
ไหน
อะไรเนี่ย Inverted Strip Up คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเพชรหล่นมาเต็มเลยอะเศษเพชร
ทุกคนดูอันนี้คืออะไรอ่ะใช้ทำอะไรได้เอ่ย
อ่า
เอ้ย เพื่อนเราเป็นไรเนี่ย
ผมขโมยตองมามา
อ๋อ
อ๋อ
คือที่ยกไง
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
ผมแบกสามคนเลย
เอ้ยนี่มันขี่กันสามคน
สวยสวยสวยตามไปเลย
ผมแบกสามคนเลยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปนะฮึบ
แล้วขี่หัวกัน ไปเลยครับโอ้ย
เย้โอ้โคตรร้อยอ่ะขึ้นไป
นี่อึ๊บ
โอ้ยโอ้ย
เออ
นี่โคตรแข็งแรงอ่ะเอออ้า
ฟอร์ดทำไมใช้เซียน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยน้ำ
เอ้ยกลับ
เฮ้ย
น้ำน้ำน้ำ
กลับมาแล้ว
เกิดอะไร
เฮ้ย
โอ้ย
ขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยผมว่าหยุดเราหยุดเล่นในเจ้าเครื่องนี้ดีกว่ามันมันน่าจะอันตรายเกินไปแล้วเออทุกคนลง
พอ
ใช่ใช่ใช่เออ
ไหนอะ
ขึ้นมาเอ้ยลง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 ไอ้ตองลงไป
อยู่ไหนกัน
ลงก่อนดีกว่า
แล้วลงอะไรแล้วกล้องก็พาตองขึ้นไปอีกเนี่ย
ทุกคนผมหาทุกคนไม่เจออ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่า
เฮ้ยผมว่ามันอันตรายเกินไปอย่าอย่าเล่น
ผมว่าได้เวลาที่เราต้องแปลงร่างเป็นไททัน
เยอะเกินนะทุกคน
เอ้ยแถว
Cameraman แล้วทุกคนแต่
แต่
แถวนี้มันมีแต่กระทิงเหรอวะ
ผมต้องเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับเป็น
เออมันมีแต่กระทิงมีแต่
นั่น
อ่าไททัน
ควายอ่ะ เราเอ้ย
เออ เอาไอ้กล้องโดน
โอ้ย
ใครทำผม
ถีบ
Camera
อ่ะ
โอ้ยฟอร์ดโดนขวิด
ที่จริงมันเป็น Upgraded Titan นะครับนี่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ทุกคน
โอ้
กระทิงกัน
ออกจากตัวใหญ่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นายเอ้ยกล้องเพื่อนนายนายจะนายโดนกระทิงขวิดแล้วเพื่อน
โอ้ยนอนนอนนอนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเห็นนู้นไหมบนเขาเฮ้ยนั่นมัน
เฮ้ย
อะไรวะ
ไหน
เพื่อนเพื่อนมาดูเร็ว
เอ้ย
ฉันคือ
นั่นมัน
ไหนเพื่อนอยู่
ไท
ใครอ่ะ
ไหนอะ
ทัน Cameraman
ตองเข้าไปดูใกล้ๆไป
โอ้ยโอ้ยตอนโดนกระทิงขวิดเนี่ย
นี่คืออะไรทุกคน
ตองใช้เครื่องนี้สิเครื่องเครื่องพุ่งเนี่ยอึ๊บ
พวกคุณ ลุกเห็นไหม
อึ๊บเฮ้ย
ฟอร์ด
ไหนวะ
ตอง
ฟอร์ดเห็นไหมโอ้เอ้า
เฮ้ยเขาพุ่งมาหาเรา
โอ้ยพุ่งอย่างไกลทุกคนมันพุ่งไกลเกิน
เราพุ่งไปหาเขา
อ๋อ
นี่แล้วก็พุ่งกลับไป
อะไรเนี่ย
เขาหายไปแล้ว
ไอ้พวกเองไหนพวกเองอยู่ไหนกันวะเนี่ย
นั่นคือคุณ
เฮ้ย กล้องมันเหมือนไททันคาเมล่าเลยปะ
อะไร
ใช่
เฮ้ยไททันคาเมล่าอัป
เฮ้ย
เมื่อ
เกรดนี่
เมื่อโอ้ my god เมื่อกี้
เฮ้ย
โอ
เขายืนอยู่บน้เขาแบบบนต้นไม้ตรงนู้นโคตรเท่อะ
เฮ้ย สวัสดีครับคุณไททันคาเมล่า
นี่ฉันตีวัวฉันตีวัว
สวัสดีครับคุณมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
โอ้
สวัสดีครับ
คุณครับวันนี้คุณมาทำอะไรที่นี่
ฉัน
เฮ้ยฉัน
ทำไม
ว่า
ฉัน
ฉันมา
โอ้ยโอ้ยมันหมุนอีกแล้วเนี่ยอะไรมันหมุนเนี่ย
แต่ว่าแถวนี้มี Skibidi
มาฆ่าฆ่าใครอ่ะ
แม
คาเม่ล่า Skibidi Toilet หรอ
งข้า Skibidi
อ่ะแถวนี้มันมี Skibidi ด้วยเหรอ
เฮ้ยพวกเราต้องช่วยตามล่าแล้วแหละ
เอ้ยแปลว่ามันนอกจากดาวที่คุณไปช่วยแบบกอบกู้แล้วยังมี Skibidi ในแบบว่าโลกของพวกเราอีกเหรอ
โลกมนุษย์ด้วยเหรอเออนั่นน่ะสิคุณ
ใช่แล้วล่ะเจ้านี่อาจจะเป็น Skibidi
เออ
มันหลุดรอดมาได้
ก็ได้ใครจะไปรู้แล้วจะ
เอ้ยโอ้ยโอ้
ไงอ่ะ
ฆ่ามันถ้ามันเป็น
my god ตกใจ
โอ้โอ้โอ้
Skibidi
โอ้โอ้
โอ้ยขอบคุณมากครับอุ้ยอุ้ยเนื้อเนื้อเต็มเลย
โอ้ my god
โอ้
อุ้ยเราเอ้
คุณชัก
ทุกคนเขา
ยมีอาหาร
ปืน
ทรงพลังมาก
กินแล้ว
มา
เลยอ่ะ
มีอาหารกินแล้วเพื่อนอย่างเงี้ย
โอ้ยเราจะกินเนื้อกระทิงกันเหรอเพื่อน
นี่ฉันจะยิง
โอ้ย
นี่ยิง
โอ้ย
โอ้ยตาย
ยิงยิง Skibidi
อ้อตายอ่ะ
โอ้เฮ้ย
ยิง Skibidi
คุณ คุณยิงผิดหรือเปล่าเนี่ยคุณไปยิงเพื่อนหนูเหรอ
ว่าไงครับ อ้าวเอาเอาใช่เหรอขอโทษขอโทษ
เอ้ยเพื่อนไปไหนแล้วเนี่ยเพื่อนโดนยิงตายเหรอ
อยู่นี่
อ้าว
นี่เอ้ย
อ้าวอะไรครับ
คุณคุณไททัน
ยิงโดนผมมา
ทำไม
camera man เรากลับไปคุยที่ฐานทัพของผมไหมไปไหม
ใช่ใช่คุณเพราะบนนี้มันสูงมาก
ผม มามามาตามผมมา
ใช่ใช่ใช่ฐานทัพของเราสวยอยู่ตรงนู้นเลยครับอึ๊บ
อ๋อต้องตามพวกนายไปใช่ไหมอยู่ตรง
อ๋
วู
นั้น
้
ฉันจะบอ
ไป
อโคตร
กว่าฉัน
เลย
ร้อยอ่ะเพื่อน
ไปแป๊บเดียว
โอ้ยไปด้วย
โอ้ยผมเลยผมเลย
โอ้ ยโอ้ยพ้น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 เออ
โอ้ยโอเคเรามาอยู่กันตรงนี้คือที่
คือฐาน
นี่
อยู่ของเรานะ
ฐานผมจะเล็กๆหน่อยนะคุณอยู่ได้ใช่ไหม
เออ
เหมือนจะ
แคบมาก
มันจะเล็กไปสำหรับคุณหรือเปล่านั่นไงกล้องเขาบอกแคบมากอะเออเล็กไป้สำหรับเขาอะโอ้
แคบมากโอ ก็ว่าอยู่ คุณก็ตัวใหญ่กว่าที่ฐานทัพแล้วเนี่ย
โอ้ตัวคุณใหญ่บึ้มบั้มเลยอะ
คุณตัวใหญ่อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยคุณคุณฆ่าปลาให้พวกเราเหรอ
โอ้ย โอ
เฮ้ย้ คุณไททันผมขอปืนสักกระบอกดิได้ปะขอสัก
ได้ดิอ่าเอาไปดิเอาไปเอาไปเอาไป
เออเอาไว้แบบฆ่าสัตว์นะครับอู้
โอ้
ส่วนเธอนี่เอาไรเฟอร์ไป
ต้องปืนอะไรอ่ะ อุ้ย
หนูอยากได้ด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
ปืนเลเซอร์ alien blaster เหรออุ้ยน่าสนใจ
โคตรโคตรเจ๋งอ่ะผมขอขยายฐานแล้วเพิ่มหน่อยนะ
โอ้ย โอ้ my god
คุณคุณไททันคาเมล่าครับอันนี้มันใช่ปืนเอ่อต่อต้าน Skibidi ป่ะครับอันเนี้ยผมคุ้นๆอ่ะเหมือนเคยแบบเห็นข่าวพวกคุณเอาไปปราบปราบปราบปราม
ฆ่าได้หมด
ฆ่าได้หมดเขาบอก
อ่ะ ฆ่าได้หมดเหรอไหน
โอ
เอาบอด
ขอลอง test หน่อย
้
ไอ้ฉันจะช่วยสร้างนะเพื่อน
อ้าวยิงไม่ออก โอ้ยโอเค
เอ้ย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 ฟอร์ดจะมาหันมา
โอ้ยโอเค
มันมันโคตรเจ๋
ทางนี้
เดี๋ยวผมเ
งอะ
ด้วย
ดี๋ยวผมช่วยสร้างเดี๋ยวผมช่วยสร้าง
แล้วคุณไททันแถวนี้มันมี Skibidi จริงเหรอคุณมั่วปะเนี่ย
มันมันมีจริงๆ
ถ้ามันมีจริงคุณต้องพาพวกเราไปฆ่ามันแล้วพวกเราจะช่วยพวกคุณเอง
ไม่อยาก
ไอตองสู้ไหว
นี่เดี๋ยวผมจะ
ไม่
เหรอ
เปลี่ยนตรง
ไม่เอาน้อง
นั่นเลยดิ
นี้ให้ละกันทุกคนเนี่ยเป็นการ
อืม เออเขา
เอ้าเขา
ตอบแทน
ไปไหนอะคุณไททันคาเมล่าอ๋อเขา
คุณไปแล้วเหรอ
นี่เดี๋ยว
คุณ
ไปแล้ว
ผมจะเปลี่ยนให้
ให้พวกหนูตามไปไหมเนี่ยโอ้ยเฮ้ยทำไมเป็น
เฮ้ย โอ้
เอา
เฮ้ยทำไมมันเป็นพื้นอะเมื่อกี้ยังเป็นน้ำอยู่เลยเพื่อน
เขามีพลังเขามีพลังเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ
ผมมีความสามารถในการทำให้น้ำกลายเป็นพื้นดินพื้นหินได้อะ
ทำให้เป็นน้ำกับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจมน้ำจมน้ำโอ้เออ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 คุณ
โอ้
โอ้เขากลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วเอาแต่ว่าบ้านของเรามัน
บ้านหายไปครึ่งนึงเนี่ยเอาอยู่เหมือนเดิม
เอ้ย โอ้
คุณต้องชดใช้เอาบล็อกมาให้ผมเดี๋ยวนี้หกสิบสี่หกสิบสี่ชุดเอามาดิเอามา
เอ้ย
เอาไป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 ฉันไม่ได้เสียแล้วพอดีว่าฉันเป็น
เดี๋ยวนี้เลย สวยสวย
โอ้
คนรวย
เราจะไป
แล้ว
อะนะ
ต่อเติมบ้านกัน
นายจะเอาไปทำอะไรเพื่อโอ้เอาแต่บ้านเหรอ
ไปต่อเติมดิเออดิ
เจ๋ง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 เอา
เขาเขาจะได้อยู่กับเราด้วย
ได้เดี๋ยวผมจะขยายให้คุณได้อยู่กับพวกเราเองนะ
อ่าเอ้ยเป็นความคิดที่ดีเว้ยทุกคน
แล้วนี่คุณคุณมาคนเดียวเหรอคุณไททันคาเมล่าไม่มีเพื่อนคุณเพื่อนคุณมาเลยเหรอ
ใช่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 เพื่อนคุณหายไปไหนหมดเนี่ย
แย่ครับ
อ๋อมาคนเดียวเหรอแล้วเรา
yes
แล้ว
จะต่อเติมบ้านไปไหนเนี่ยเพื่อน
แล้วพวก Skibidi มันอยู่แถวไหนอะอยู่แถวนี้หรือเปล่าแถวนี้มีหรือเปล่า yes
yes แล้วทำไมคุณตอบแต่ yes อะมันจะมี
อ๋อหรือว่าคุณเป็นฝรั่งความเป็นจริงแล้วคุณ
แต่เขา
ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
yes yes
yes
เอา
yes
เออ
ดี
yes yes yes
ดอมดอมดอม yes yes
yes yes yes
อ๋อ
อ๋อ Skibidi อ้าว
เอ้
เฮ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยผม
ยเฮ้ย
ฟอร์ดลงน้ำฟอร์ดลงน้ำฟอร์ด
ร้องเพลงนิดเดียวเอง
เฮ้ยเพื่อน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 
ลงน้ำ
โอ้ย
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ Skibidi เพื่อนแค่
ผม
ฟอน
แบบร้องเพลงได้เฉย
ผมผมผมแค่ร้องเพลงเองเฉยๆอะไรเหรอ
เออ
ๆพวกแกอะไร
พวกแก
โอเคอะไรคือสายไม่ใช่ผมแค่ร้องเพลงเฉยๆใช่ไหมกล้องแบ
คือ ไม่ใช่ครับ
<laughs>
บกีบีดีโดบโดบอ่ะเออ
ใช่ครับ ใช่ครับพวกผมไม่ใช่สายนะ
เออ พอจะไปร้องอีกเดี๋ยวก็โดนยิงอีกรอบ
เฮ้ยเอา ผมไม่ชอบบอกเขาเพลงมัน
ทำไม
เดี๋ยว
ออกจาก
เพลงนี้
ฉัน
สนุกจัง
ออกจะใช่เพลงดังด้วยนะเนี่ยคุณไม่รู้จัก
ไปล่า ตะเวน
เอ้ยเดี๋ยวฉันไล่ล่าตะเวนเค
หรือไง
โอเคครับโอ
ครับ
ไปล่าตะเวน
เคครับโชคดีนะครับคุณ
ครับไปล่าพวกดอมดอม yes yes นะครับ
คนพาพวกเราไปเปล่าเออ
ทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบว่าเหมือนวางแผนทุกคน
เฮ้ย
เปล่าเพื่อนแกล้งแกล้งแกล้ง
ผมจะวางแผนในการแกล้งพวกนี้ด้วยการแบบโบย
นี่
นี่
โบยด้วยกัน
เอ้ย
ปล่อย
วาง
อะไร
ลงน้ำเลย
ชักโครก
เดี๋ยวนายฟอร์ดแล้ว
ไอ้ฟ
นี่
แล้วแถวแถวนี้ไม่มี Skibidi ด้วยเหรอวะ
อร์ด นี่
เออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาน่าจะไปปรับแบบโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กล้องเพื่อนตัวส้วม
ชิบหายแล้วตีทิ้งเลยเดี๋ยวมันกลับมา
ตีทิ้ง
เออ
มันคิดว่าเราไปฉาย
เลยเดี๋ยวเขากลับมาเขาหาไม่
เดี๋ยวมันโผล่หัวขึ้นมา รีบกดชักโครกเฮ้ยเอ้ยกดไม่ลงเลยเฮ้ย่อึ๊บ
ไม ตีทิ้งไปเลย
เออ
จริงจริง
ตีทิ้ง
เฮ้ยมันมาเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่เห็นมันมันมัน
มาทำลายหลักฐานท่านเออสวัสดีครับคุณทำไมคุณไปลาดตระเวนไวจังเลยครับ
สวัสดีครับ คุณ คุณมาเร็วจังเลยครับ
ฉันได้กลิ่น
รีบไปรีบมาจังเลยนะครับฉันได้
เหม็นเหม็น
ฉันได้กินเหม็นเหม็น
กลิ่นอืด เหม็นเหม็น
อ๋อผมผมไม่ได้อาบน้ำ
อ๋อ
อ๋อเขาไม่ได้อาบ
ใช่
<laughs>
น้ำเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไม่ได้อาบน้ำครับ
ก็
อ๋อ
นี่บอกให้อาบน้
เออบอกให้อาบน้ำอะไรก็ไม่อาบ
ำคุณหรือว่าแบบ
แล้วเออไป
แล้วไปครับแล้วนี่คุณลาดตระเวนเสร็จแล้วเหรอคุณมาเร็วเกิน
คุณ ได้ทำไมคุณไปไวจัง
โอ
โอเค
ฉันจะไป้ลาดตระเวนต่อโอเคครับ
โอเคโอเค
ทุกคน
ครับ
เหี้ยเอ้ยเกือบชิ
ผมจะผม
เกือบ
บหาย
จะแกล้งไอ้กล้องอีกรอบผมจะแกล้งพวกนี้อี
เกือบซวยแล้ว
เนี่ยดีนะกล้อง
กรอบทุกคน
เรา
ผมจะ
ไม่อาบน้ำเนี่ย
ต้องเฝ้าบ้านที่ดีเลยนะเนี่ย
วาง เราจะโบยเราจะโบยทุกคน
อุ้ยเราเรา
ว่าจะ
แล้ว
เป็น
Skibidi มาอี
หืม
แล้วแล้วมันมาจากไหนวะเมื่อกี้
กรอบเป็นไงเนี่ย
โอ้ไม่รู้ว่าจู่ๆมันก็ผุดขึ้นมามัน Skibidi จริง
ไม่รู้อ่ะ ใช่
หรือว่ามันอยู่ใต้น้ำเปล่าวะลงไปดูครับ
ปะเนี่ย เออลงไป
อ๋อ
เมื่อกี้ตรงอ้ายเฮ้ย
เฮ้ย
ฟอร์ดฟอร์ดเฮ้ยฟอร์ด
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ฟอร์ดไอ้กล้องมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว
อะไรอะไร
เออเออเอออีกแล้วเออเอ้ยกบ
เก็บเก็บ
รีบตีรีบตีรีบตีขึ้นมาแล้ว
ขี้
เดี๋ยวเขามา
ขึ้นมาอยู่
เออเออเออไม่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 แล้วทำไมมีเออ
เฮ้ยรีบตีแล้ว ไม่มันเต็มบ้านเลย
เฮ้ยเออมันหล่นมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
หรือว่าเราต้องรีบ
ตีตีเราเฮ้ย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 
เราต้องรีบออกจากโอ้โอ้โอ้ยไม่ทันไม่ทัน
นี่พวกแก
เฮ้ย อะไรไม่ไม่มันโผล่มา
มาเลยครับ
แล้วก็
เอง
ไม่ใช่
กิน
มันโผล่มาเอง
ครับคุณกำลังเข้าใจ
เออ
เก็บเก็บ
ผิดอยู่
กันเหรอ
เก็บหลักฐานเก็บหลักฐาน
เออ
อ๋อ
เก็บหลักฐาน
อ๋อรักเรากี่เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ ไม่ไม่ผมไม่ได้ลักลอบกิน่อือเราเอา
ไม
ก็
คืนไปเลยเอ้ย
เอ้ย
โอ้ยอย่านะ
เอ้ย เอ้ยอย่าอย่าอย่าทำพวกผมโอเคไหม
คุณคุณจะทำเพื่อนหนูทำไมเนี่ย
พิสูจน์
อย่าทำพวกผม
เฮ้ย
ความบริสุทธิ์
นะขอร้องขอร้องขอร้องไม่เอาไม่เอานะคุณไททัน
ไอ้กล้องกล้องแอบกินเหรอ
พิสูจน์ความบริสุทธิ์สิพวกเอ้ยเราพิสูจน์ยังไงเนี่ย
ไอ้ ใครยิงเนี่ย
พิสูจน์ยังไงอะคุณ
เออให้พวกเราทำยังไงอะครับมันมันโถส้วมมันโผล่มาเองเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนซอมบี้มา ตายไปซะ
เอ้ยโอ้
Skibidi ดองดองยอง yes yes Skibidi
นี่
Skibidi ดอมดอมยี
ดอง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 ยอง yes
เย้
ซี
yes
เย้
<laughs>
อ้า
โอ้ย
อ้า
อ้าว
ร้อนร้อนร้อน
ผมผมไอ้ฟอร์ดแล้วฟอร์ดแอบอยู่ใต้นะแอบอยู่ใต้น้ำ
โอ้ย
ฉันเห็นฉันเห็น
ได้เว้ยไม่ได้แล้วเว้ยผมว่าไม่ได้แล้ว
ตอง
ฉันเห็นฉันเห็น
เขาไม่เห็นตองโอ้ย
นี่คุณเนี่ยผมจะอธิบายความจริงให้ฟังนะคือว่าพวกผมมันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวก Skibidi หรอกอยู่ๆเนี่ยก็มีโถส้วมผุดขึ้นมาเองจากน้ำ
อุ้ย
ได้เอ้ย
แม่ เออไอ้กล้องตดปะเนี่ยเออ
อ้ายหนี เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้ไททันไอ้ไททันนี่นี่มันตด
ไอ้ เออเออโอ้โห
โอ้ เอาไป
โอ้โห
<laughs>
เลย
ไม่ธรรมดาแล้วคุณไททัน
เฮ้ยมีกองขี้ด้วย
โอ้
โอ้
โอ้ my god เออเราต้องลงน้ำเลย
โห เออ เออโอ้คุณไททันเหม็นขนาดนี้นี่ไส้เน่าปะเนี่ยโอ้ย
ไม่ดับกลิ่นเหม็น
กิน
ผมไม่ให้คุณขี้นะมันมันเกินไปแล้วอย่างเงี้ย
เออ
กดชักโครกดีกินอือฉันซะเฮ้ย
กิน
ไม่
ทำไมอ่ะ
กินไม่กิน
<laughs>
เราจะ
งำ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 
บ้าหรือเปล่าก็กิน
เฮ้ย
งำงำ
ขี้เนี่ยเพื่อน
เฮ้ยแต่ถ้าเราไม่กินเขาจะฆ่าเราปะเนี่ย
ไม่เขาบอกเขา
คุณนายก็ไปกินสิ
เขามาฆ่า Skibidi ทำไมเราต้องกินอือ
นี่ เออคุณ
เฮ้ย
หรือว่ามันโดนไอ้นี่สิงร่างวะผมเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยน้ำแข็งใสใช่ปะ
น้ำแข็งใส
โอ้ยน้ำแข็งใสน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสกับกะเพราหมูกรอบ
มีไข่ดาวด้วยเพื่อนโอ้
หนูขอเลือก เราต้องกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินหวานนะเพื่อน
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ยแต่ผมชอบกินหวานก่อนอืมอืมอร่อยน้ำแข็งใสโอ้
นี่ เรา ไง
ไม่อิ่มไม่อิ่มเลยอ่ะเอาอีกจานขออีกจาน
อยากกินเออ
โอ้ยโอ้ย
อิ่มหรือยัง
โอ้ ย
ทุกคนดูน้ำแข็งใสในมือผมดีน่ากินแม่
อิ่มหรือยัง ทุกคนแต่ซอมบี้มันกำลัง
ดู
หนูหนูอยากกินน้ำแข็งใสอีก
ลาเทลบูบอยกับนี่ด้วยกับนม
โอ้โหแกนี่หิวน้ำแข็ง
นี่ไงหนู
ข้นหวาน
ใสกันเหรออ่ะอ่ะอ่ะ
มี
โอ้
โอ้โห
งำงำงำอ๋อ
นี่เพื่อนกินให้หมดเลย
โหน้ำแข็งใสเต็มเลย
เออผมโดนซอมบี้ยิงตาย
เอ้ยบ้าหรือเปล่าเอ้ย
เอ้ยซอมบี้มาอ้าว
กองเพื่อนน้ำแข็งใสเพื่อนน้ำแข็งใส
โอ้ยมันตายไปแล้ว
กินน้ำแข็งใสกัน
งำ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 
งำงำ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับ
งำ
โอ้
ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากผมช่วยใครเป็นตัวอะไรนะครับผมบ๊ายบายโอ้
อร่อยมากเลย